We are going to Kanchanaburi. <laughs> Show me your outfit. <laughs> Love that.
This outfit go to temple, not forest นะ
My God. No food for you. All in my tummy. Here we are at the waterfall that's called Tok Sai Yok. Wow, look at that water. Wow. สวยมาก It's so beautiful here. Look at that water, it's running. My God. No, I'm scared that I'm going to fall. My God. Look at the water. It's not too cold.
เยอะๆอะมันน่าจะมีน้ำไหลเยอะกว่านี้
แต่แบบนี้ก็โอเคแล้วนะ Look at those moss. It look like in UK that I went to. My God.
มาปั๊บไปเลย
เนี่ยน้ำก็เลี้ยวเข้ามาเลย ไม่ได้อยู่
Baby bamboo.
แล้วก็นี่เป็นเบมบูเดี๋ยววันหลังก็เข้ามาเที่ยว ฝา7,000
บอกเขาดิ
นี่เป็นเครื่อง เดี๋ยวนะน้ำแบบและในแบบให้นะครับ แบบนี้แต่ว่าใช้เวลามาหา
So now we are going to <laughs> we're going down now.
<laughs> Right, I need to go down and take right in my car.
I'm sweating right now. อะไรนะ What are you gonna say?
Ex hostess.
Look at my hair.
Neck curve. ฮะ
เอามาสักบัดขาห่างอย่างนี้คือโอเคใช่ไหม
อื มอะไรขนาดนั้น เฮ้ย เฮ้ยฮะ Here at อะไรนะ ปี
พี่ลอก
ปีลอก
พี่ล็อก
ปีลอก
To have lunch first because
Okay.
Brunch.
brunch, yes, actually brunch, because we never had breakfast before.
Brunch, yeah, brunch. Three of us.
Yeah. Ready, ready. That is horse.
That's horse.
วันนี้ปิดจ้า
ไหน ไอเฮีย
It's closed now anyway.
แล้วกูจะแดกข้าวลงไหนอะ
กลับไปไหมล่ะ เชงรีสอร์ทค่ะ The cat.
You live in Amazon ก่อน
อุ้ยมันเล่นนอนตรงนี้อ่ะ โอ้ยสบายเลย
อะไรไม่มาก
ใหญ่ไปเลย สั่งเพื่อน6,000
โคคาโคล่า มีน้ำตาลคือน้ำตาล มาต้อนรับเหรอ หืม หืมโอ้ยไปไหน มาตามเหรอ Are you following us? Oh my god.
เกลียดโดนแล้วอ่ะ
Just shaking, shaking, <laughs> shaking.
รอมินิบัสมารับ I waiting mini bus
รถแตนจ้ะอีแตน <laughs> ที่รอรถอีแตนค่ะ
ทำไมเกมไปเล่จังเลยอ่ะ
สวยมาก ตอนนี้ยัง
เวียนหัวชิบหายเลย
Now we are on the ground walking street coconut office here.
เขาก็ no, just normal office, <laughs> normal tree office ค่ะ
Tree special tree office.
สูงมาก very high.
Wow.
I'm going to show you again here. So we are at the residence.
I can hear the water is running, but I'm not sure where it is.
แป้งอะไรที่พม่าเขาทาหน้าขาวๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
นี่ไงเสื้อผู้ใหญ่บ้านเมีย
หันหลัง ไม่หันหลัง
เห็นแล้วตอนแรก
อ๋อเหรอ คืออะไร What is this? What is this place? วัสดุเหมืองแร่พัสดุเหมืองแร่ เหมืองแร่
กับ
ไปรอ
แกฉันอยากมี
Seven floor
The water is very clear. <laughs> บอกแต่ว่าปลาคาร์ฟน้อยเนาะ
โอเค ใช่ไหม
No, I don't speak ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
ครับพร ครับพรเหรอ This is ครับพร
พร
right?
พร yes.
Yeah, POND, not PORD. เอ้ย not PORN. P O
PORN coming.
พี่จูนเหยียบแล้วกระโปรงตัวเอง เหยียบกระโปรงตัวเอง
พรุ่งนี้ตอนเช้าหนาวเหรอ สอง
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรง จุดแลนด์มาร์คนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหมเพราะว่าคนเยอะมาก เยอะกว่าที่คิด ต้องซื้อแป้งมา ขนมไข่เต่า
หาเฟซบุ๊ก
Now it's about like 6 a.m., nearly 6 a.m. So we are here to watch sunset. Oh no, sunrise.
ก็ไปที่
พี่จูน
หัวฉันฟูมากเลยตอนนี้
ถึงแล้ว Here we have history about soldiers is fighting with Myanmar.
อากาศดีมากแม่ And we don't even take a shower yet. We are here.
They still clean.
Smelly morning.
ทำอะไรอ่ะ
หน้าตาพี่น้องกันหมดเลยปะเนี่ย
อยากเจอหมาแล้วจ้ะ
Are you guys cousins? Are you cousins? Oh, this one is not friendly, but he looks scared.
Now we go
เพื่อนเราอยู่ไหนหมดอ่ะเพื่อนเขาแสดงว่า
Myanmar,
เขานั่งรถไม่เหมือนกันหรอ
going to Myanmar.
ไหน
This is ชายแดน
ไปแล้ว
All that's
คนนั้นไปแล้ว
มันไม่ให้ไปแล้ว
นี่อะไรอ่ะ แกระวังลมพัด
ตลาดตอนเช้าจ้า ได้หมูปิ้งมา แต่ตอนนี้อากาศดีมากมั้งรู้สึกชอบอะตอนเช้ามากกว่า อยู่ดีมาก
หมูสุกไหมเนี่ย
มันหวานมาก Looks good นะ บายบายอีต่องจ้า ตอนนี้คือร้อนมาก อยู่ที่ สังขบุรี It's very hot.
มีแบงค์20ไหม
สาวมอน
คือ พี่จะซื้อดอกไม้ไหมครับไปไหว้พระตรงนั้นนะลงไปเลย
เอาใส่ถุง
อ๋อมีขนม
กลัว ไม่รู้
อันนี้แอมสแกนจริง
เราไปกี่วัดนะ
ๆสี่
4 วัดเลยเหรอ
สามหรือสี่วะ
โอ้โห
สี่
4 วัด
สวัสดีครับ
อ๋อเหรอ
เออ มันเป็นเกาะอะวัดที่อยู่บนเกาะอะ
ต้องไปลอง ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะคะ จะต้องไปตักบาตรที่สะพานมอญ One looks so ready. Why you wearing black กันนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางไปแต่งตัว Outfit for today.
I have a dress.
หัวสวยเนาะเสร็จแล้ว
แต่ว่ามันเด้งเข้ามาเลยปะ
จริงเหรอ
เด้งเข้ามาเลยอ่ะอันเนี้ยมีอันเดียวด้วยแรกกับเขาร้อย
ลงแม่งเลย ยกเลย
คางยาวๆอย่างเงี้ยฉันอยากทำแล้ว full turn มากเลยแต่ฉันเกรงใจ
ลองสิอยากเห็นนะ นี่ไงฟูเทิร์น
คนนั้นกำลังไปถ่าย
เดี๋ยวเขาเททับกันหรือ
เขาเป็นแบบ
ถ่ายรูป มีจมูกดอกพี่เอามาจากแม่เหรอ หรือพี่ไม่เสริมมา
มาจากไหนสรุป
พี่มีตังค์น้องคิดว่าไงจบ
ให้ผู้ดูถ่ายไหมครับผู้ถ่ายสวย
เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ไหนแล้ว เดินไปไหนเราก็ไม่รู้
หัวตาวซูน
อะไรนะ
หัวตาวซูน
แปลว่า
แปลว่าคุณตาได้สูญหายไปแล้ว
สวยมาก
แม่รถก็มีจะขึ้นถึงแล้ว
<laughs> น่ารักจัง น่ารักจัง อ๋อ ได้สักที ในที่สุดก็ได้แล้วค่ะ ปะแป้ง
Finally, I got stamp on my face. Like
<laughs> Are you happy now?
<laughs>
เดินอีกรอบค่ะ ตอนนี้กำลังกลับแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับน้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
เหรียญห้า
ขอบคุณค่ะ
เอาไปทิ้งตรงไหนนะ
ห้ารวม
<laughs> สวยมาก
แต่ห้ามแตกนะคะ แต่ โอ้ยแต่ว่าไอ้ตรงนั้นมัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปกิน breakfast กัน หลังจากไปทำบุญตักบาตร เฮ้ย เหนื่อยมาก